สวัสดีครับ ผม เด็กครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่เสียเวลาหนึ่งส่วนสามของชีวิตไปกับการเล่นโรบูด คุณก็น่าจะรู้จักกับเกมแนว Battleground กันอยู่แล้ว เกมแนวที่ทำให้คุณได้รู้จักกับคำว่ามิตรภาพ ความสงบ และการให้อภัย ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือเกมอนิเมะ และบางอันมันก็ ดูแล้วน่าจะเป็นเกมผีมากกว่า เพราะอย่างนั้นในวันนี้ผมจะมาพูดถึง สาม เกมคุณภาพ ที่ผมเสียเวลาชีวิตหลายวันไปกับมัน แทนที่จะเอาเวลานั้นไปนอนหรืออาบน้ำ และถ้าเกิดคุณเข้าใจกันหมดแล้วแล้วก็ งั้นด้วยเกียรติอันนี้ กูขออัญเชิญ โมโห อากา
หน้าอกหน้าใจของคุณมันโคตรจะเบิ่มผมไม่เคยเห็นอะไรที่ใหญ่ขนาดนั้นมาก่อน
basic ของเกมแนวนี้ คุณจะมีความสามารถพื้นฐานคือการบล็อก พุ่งหน้า ตีลังกา หลบซ้ายที หลบขวาที หมัดตรง และกระทืบซ้ำ แล้วส่วนเป้าหมายของเกมนี้ ง่ายมาก คุณเห็นคนพวกนั้นไหม ฆ่ามันให้หมด หรือคุณจะไปเล่นกับพวกเขาก็ได้ โดยการที่คุณจะเป็นยอดฝีมือในเกมนี้ได้ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการโดนกระทืบ และการใช้เส้นสปาเกตตี้ในหัวคุณเพื่อชัยชนะ โดยมาเริ่มกันที่เกมแรก นั่นคือ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันดีนะ ว่าเกมนี้ base มาจากอนิเมะเรื่องไหน แน่นอนครับว่ามันคือลุงพี่เท่งภาคสอง และตัวละครแรกที่ผมจะพูดถึงคือหม่ำจกมก โดยทุก skill ของเขาจะเป็นระยะประชิดทั้งหมด แต่เรื่องของความรุนแรงของ skill นั้น รำมวย master ทุก skill ของเขาจะเป็นการรำมวยนำหมัดมาประทับที่หน้าคุณอย่างอ่อนโยน แล้วถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่มาเล่นเก่งๆหน่อยแล้วก็มึงก็ลุกไปชงกาแฟรอได้เลย กีนอส นี่ถือว่าเป็นตัวละครที่รอ accurate มาก เพราะทุกครั้งที่ผมเล่นตัวนี้ กูจะโดนรุมกระทืบแทบทุกครั้ง นินจาลาวเกมมิ่ง นี่น่าจะถือว่าเป็นตัวละครที่กวนส้นตีนที่สุดในเกม เพราะเวลาที่ผมเห็นใครก็ตามเล่นตัวนี้ แม่งจะพยายาม last shot คนที่เลือดน้อย เมทัลแบท การได้เล่นตัวนี้ก็ถือว่าสนุกดี และตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เวอร์จิล นี่น่าจะเป็นตัวละครที่เติมเต็มความเบียวของผมขั้นสุด ถามจริง มันจะมีใครสักกี่คนวะ ที่ไม่ชอบดาบคาตาน่า โดยร่างปกติของเขาจะเป็นเวอร์จิล แต่พอเปิด ulti เขาจะกลายเป็นเจ็ตสตรีมแซม หลายคนคงคิดว่ามันเหมือนเรนโกคุมากกว่า แต่โทษทีวะ ผมดูดาบพิฆาตอนาคอนดาแค่ซีซั่นหนึ่ง และท้ายที่สุด นี่น่าจะเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเอ่อหลวงพี่เท่งที่สุดแล้ว นั่นก็คือ ปู ปูยักษ์ ปูปีศาจ ใช้กล้ามอันใหญ่หนีบตัวเหยื่อ ปูจะเป็นบอสที่คุณต้องปราบมันให้ได้ก่อน ถึงจะใช้พลังของมันได้ นี่ถือว่าสุดยอดมากครับ ผมไม่เคยคิดว่าการต่อสู้กับปูยักษ์ใน Roblox มันจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ในขณะที่การสู้กับปูนั้นจะเหมือน boss fight การเล่นเป็นปู คุณจะรู้สึกถึงพลังอำนาจที่อยู่ในกำมือ แล้วผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าปูสามารถปล่อยเลเซอร์ได้ เวลาไปชายหาดก็ระวังตัวกันหน่อยแล้วกัน แล้วผมก็มีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่อยากจะปราบปูยักษ์ สิ่งที่คุณควรทำเลยก็คือ ปรุงให้สุก ถ้าให้พูดตามตรงเกมนี้ก็ไม่ได้ต่างจากเกมแรกสักเท่าไหร่ แค่ภาพสวยกว่า แอนิเมชันลื่นไหล ตัวละครหลากหลาย ไอสัตว์แม่งดีกว่าแทบทุกอย่างเลยนี่หว่า แต่ถ้าเกิดพูดถึงความสนุก เนอะเออ เพราะเหตุผลแรก ตัวละครที่มีให้เล่นในตอนนี้มีแค่สามตัว ผมรู้ว่าตอนนี้มันเพิ่มมาเป็นสี่แล้ว แต่ตัวที่สี่มันต้องเติมตังค์ไง และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เกมนี้มันดูสงบเกินไป คือมันก็มีคนสู้กันเหมือนเกมอื่นนะ แต่ระดับความวุ่นวายมันดู ไม่เท่ากัน เหมือนกูอยู่คนละเกม เออ มันก็คนละเกมนี่หว่า อะไรของกูเนี่ย มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกกันดีกว่า ก่อน สไตล์การเล่นของตัวนี้จะคล้ายๆกาโร่ คือทุกท่าแม่งจับหมด แต่ท่าที่น่ากลัวที่สุดของตัวนี้ไม่ใช่ท่าโจมตี แต่เป็นท่าเคาน์เตอร์ ค่าทีมก็ดู cutscene ไปเกือบครึ่งนาทีอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นมุกอะไรเกี่ยวกับตัวนี้ เพราะผมไม่ได้ดู Hunter x Hunter แต่เท่าที่ผมรู้คือกอนกับหัวขาวน่าจะเป็นคู่ขากัน ผมขอบอกเลยว่าตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึง เขาคือเหตุผลที่ทำให้ผมชอบเกมนี้เลย จะเป็นใครอื่นไม่ได้ นอกจากนานาบวง การเล่นตัวนี้แบบที่โหดที่สุด นั่นคือการเล่นแบบให้เนียบที่สุด นอกจากจะต้องกด combo ให้ถูกแล้ว จะต้องเล็งและกะจังหวะให้ถูกด้วย เพราะถ้าไม่ทำอย่างนั้น มึงจะรำอย่างเท่ แต่ตีไม่โดน และสุดท้าย ม็อบ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เคยดูม็อบไซโค คุณก็น่าจะพอรู้ว่าตัวเอกในเรื่องมีพลังจิต และแน่นอนครับ เขามีพลังจิตที่ไม่ว่าใครต่อใครก็อยากจะมี คุยกับปลาผมต้องบอกอะไรคุณหน่อยก่อนที่ผมจะพูดถึงเกมนี้ คือผมต้องเปลี่ยนตัวละครผมเป็น ใช่ เพราะคุณคงไม่อยากเห็นผมในสภาพแบบนี้ใช่ไหม แล้วเรามาดูส่วนที่พิเศษของเกมนี้ที่ไม่เหมือนสองเกมแรกที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ อย่างแรกเลยคือคุณสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างในเกมนี้ได้ ถึงแม้บ้านเมืองมันจะดูเป็นเลโก้กว่าที่กูเป็นก็เถอะ ต่อไปคือ skill พิเศษ โดยจะทำได้โดยการกด R และที่เด็ดที่สุด Domain Expansion นี่คือ skill ที่แทบการันตีได้เลยว่าคุณจะชนะ ถ้าเกิดคุณขังอีกฝ่ายไว้ในนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็เหงาไปเลย สิบ วิ และอีกระบบที่ผมชอบมากเลยก็คือ Back Flash มันคือ skill ที่คุณต้องกดย้ำสองครั้งเพื่อให้มันติด แต่ถ้าเกิดกดไม่ถูกมันก็จะเป็น skill ธรรมดา แล้วถามว่ามันแรงกว่าท่าปกติไหม ไม่ แต่เหตุผลเดียวที่ผมเสียเวลามาฝึกทำอะไรแบบนี้ คือแม่งโคตรสะใจ แล้วเป็นว่าผมจะไม่พูดถึงตัวละครในเกมนี้แล้วกัน เพราะคุณคงไม่อยากเห็นผมพูดอะไรชิ้นๆให้คุณฟังหรอกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดพูดตามตรงแบบไม่ตอแหล จริงๆแล้วกูหมดมุกครับ ถ้าเกิดคุณสงสัยว่าทำไมคลิปนี้มันสั้นจัง ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่าผมทำคลิปนี้ตั้งแต่เดือนสิงหา และใช่ครับ นี่เดือนธันวา ปลายเดือนธันวา ซึ่งถ้าเกิดพูดตามตรง ผมเพิ่งทำคลิปนี้ได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ผมคิดไว้ ซึ่งถ้าเกิดผมอยากจะทำให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กูได้ลงคลิปกุมภาปีหน้าแน่นอน นั่นทำให้ผมต้องตัดส่วนที่ผมอยากจะทำออกไปเพื่อให้มันทันท้ายปี แล้วผมก็ยังขอย้ำคำเดิม ช่องนี้ไม่ใช่ช่อง Roblox เหตุผลที่ผมทำคลิปนี้มันเป็นเพราะว่าผมอยากจะทำแค่นั้น แต่ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ คุณก็สามารถกดไลค์และ sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ แต่ถ้าเกิดคุณศรัทธามาก อยากจะสนับสนุนผมมากกว่านี้ ผมแนะนำว่าคุณออกไปหน้าปากซอยนะ แล้วคุณไปซื้อข้าวมันไก่ ซื้อธูปมาด้วย แล้วเดินกลับบ้านมา เอาข้าวมันไก่ไม่ต้องเปิดกล่องนะ วางไว้ตรงโต๊ะ โต๊ะที่ไหนก็ได้ในบ้าน แล้วปักธูปสี่ดอก สี่นะ แต่จุดแค่สอง แล้วเดี๋ยวผมตามไปกินเอง นั่นก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้ว อย่าทำ กูขอร้อง กูพูดเล่น